เราก็จำได้เลยว่าเราเรียนมงแซะมงแซะแซะมงตุ่มตุ่มมงเฮ้จำได้เลยให้เป็นไก่ <laughs> จำได้เลยว่ามันจะมีฝั่งผู้หญิงกับผู้ชายและเราอะด้วยความที่สูงดูแบบมีความแมนมากแห้งๆผอมๆพวกแก๊งผอมๆอะจะได้เป็นฝ่ายชายจะเป็นตัวเอกพี่เขาเคยใส่แต่ว่าเราก็ชอบเราก็ซื้อเราก็ใส่แล้วทีนี้พี่เขาก็เห็นแล้วพี่เขาก็ทักเว้ย <laughs> แล้วพี่เขาก็ทักพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยน้องใส่กำไลนี้เหรอพี่ก็มีเหมือนกัน <laughs> แล้วเราก็ <laughs> กำไลคล้ายของพี่ปันไหมก็อันเนี้ยแหละค่ะซื้อให้พี่ปัน <laughs> เคยซื้อให้ตอนวันเกิดบอกว่าตอนนั้นไปเดินด้วยกันแล้วแบบก็เลยแบบอยากได้จังพี่ปันก็เหมือนว่าเคยอยากได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยซื้อทีนี้ก็ไปซื้อแล้วก็สั่งมาอีกไซส์หนึ่งแล้วกันให้แบบพี่ปันเพราะพี่ปันอยากใส่อะไรอย่างงี้ สวัสดี เย่เย่เย่มาไลฟ์แล้วโมอยู่พี่เป้เหรอตอนนี้ไม่ได้อยู่ค่ะอยู่คนเดียวค่ะอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง ว่าแม่เคยไปอยู่กับพี่เป้เดือนนึงแล้วคลิปที่ลงกับพี่เป้เพราะว่าไปเขาเรียกอะไรไปเอาของ จากพี่เป้มาใช่ก็เลยแบบไปนอนด้วยคืนสองคืนตอนนี้แข็งแรงแล้วก็หาความสุขที่แบบอยู่รอบกายนั่นก็คือการแต่งตัว <laughs> การแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็ถ่ายคลิปเต้นถ่ายคลิปน่ารักน่ารักให้แฟนๆดูนะคะ คิดซะว่าการกักตัวก็มีข้อดีเพราะว่าเราจะทำให้แบบให้เราอยู่กับตัวเองทบทวนกับตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำงานที่ตัวเองค้างคาไว้ให้เสร็จด้วย แต่ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเกมนะคะเพราะว่ากลับบ้านไปพี่เป้ไม่ได้ชวนปกติก็จะชวนวันนี้ก็ไม่ชวนอาทิตย์หนึ่งละเอ้ยถึงปะ 2-3 วัน นี่ได้ทำการไปซื้อกำไลมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยคืออันเนี้ยเคยมีแล้วแล้วก็เหมือนแม่คือตรงเนี้ยมันหลุดใช่ป่ะทุกคนมันหลุดแล้วก็เลยบอกว่าให้แม่ไปซ่อมอะไรอย่างงี้เพราะว่าที่บ้านทำเกี่ยวกับพวก accessory อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอไปซ่อมปุ๊บแล้วให้แม่ส่งแบบไปรษณีย์มาแล้วทีนี้ก็แม่ก็ส่งมากับยาสั่งยาไปแล้วว่าเอายาด้วยอะไรอย่างงี้ ทีนี้ก็หยิบแต่ยาแล้วมองไม่เห็นอันนี้แล้วก็เอากล่องอันนั้นทิ้งไปแล้วซึ่งในกล่องนั้นก็มีกำไลแบบนี้อยู่ก็ทิ้งไปแล้วทิ้งด้วยมือของดิฉันเองพยายามไปค้นขยะก็แล้ว <laughs> ก็ยังไม่เจอก็เลยแบบโอเคตัดสินใจละก็ผ่านประมาณปี2ปีแล้วก็เลยแบบซื้อใหม่ไหมก็นะเข้า Shopee เหตุเกิดที่ Shopee แล้วก็ซื้อแล้วกันก็ซื้อ <laughs> อยู่บ้านเหรอไม่อยู่บ้านนะคะอยู่คอนโดค่ะ จะสงสารหรือฮาดีจริงแบบ คือมันก็ได้แต่สร้อยอ่ะเพราะว่าปกติมันจะมีที่ห้อยๆใช่ปะ แต่ว่าที่ห้อยๆก็ไม่มีแล้วเพราะว่าทิ้งไปแล้วอันเก่าน่ะ <laughs> กำไลคล้ายของพี่ปันไหมก็อันเนี้ยแหละค่ะซื้อให้พี่ปัน <laughs> เคยซื้อให้ตอนวันเกิดบอกว่าตอนนั้นไปเดินด้วยกันแล้วแบบคือคนที่คิดคอลเลกชันเนี้ยคือมิลลี่บ๊อบบี้บาวใช่ไหมมิลลี่บ๊อบบี้บาวที่เล่นเรื่อง Stranger Things แล้วเราก็ชื่นชอบน้องมากแล้วเราก็ชอบสไตล์แบบกำไลแบบเท่ๆแบบนี้แบบที่เป็นโซ่ๆก็เลยแบบอยากได้จังพี่ปันก็เหมือนว่าเคยอยากได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยซื้อทีนี้ก็ไปซื้อแล้วก็สั่งมาอีกไซส์หนึ่งแล้วกันให้แบบพี่ปันเพราะพี่ปันอยากใส่อะไรอย่างงี้เมื่อก่อนจะใส่อันนี้บ่อยมากเขาเรียกอะไรนะยางมัดผม เห็นแบบนี้เคยเรียนรำไทยนะคะ <laughs> คือเหตุผลที่ไม่เรียนมันแบบมันไม่กล้าบอกมากๆแต่ไม่ควรบอกไม่บอกละกันคือมีสองเหตุผล <laughs> มีสองเหตุผล มีสองเหตุผลคือเป็นคนเลวมากอีกอันหนึ่งแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว ไม่ดีไม่ดีไปรอเพื่อนอีกแล้วค่ะเพื่อนมีเพื่อนเป็นฝาแฝดแล้วก็คนที่เป็นน้องกับคนที่เป็นพี่ทั้งสองคนนะคะไปเรียนรำคือเมื่อก่อนนะโมบายอ่ะบ้านจะอยู่คอนโดก็จะมีแบบคืออยู่เป็น10 ปีอ่ะมันก็ทำให้แบบเราสนิทกับเพื่อนบ้านทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็อย่างตอนเย็นๆเด็กๆอะไรเงี้ยเราก็ลงไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ติดเพื่อนมากเป็นคนขี้เหงาแต่เด็กเลยก็คือไม่อยู่บ้านอยู่ช่องตลอดเลยก็คืออยู่บ้านเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนแล้วจำได้ว่าเพื่อนคู่นี้เนี่ยเขาไปเรียนรำไทยแล้วเราก็ติดสอยห้อยตามไปกับเขาแล้วก็ไปนั่งดู แล้วก็ มาทำไมวะเนี่ย <laughs> ก็เลยงงอยากเรียนเรียนด้วยละกันโอเคก็ได้เริ่มการเรียนจ้า เป็นการเรียนครั้งแรกที่ ใส่ skill มาปกติแต่มีความคิดว่ามีสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราความจำไม่ดี <laughs> เรารู้สึกว่าเราเรียนเนี่ยแล้วเราความจำไม่ดีเพราะว่าการเรียนรำเนี่ยก็เหมือนเรียนเต้นค่ะทุกคนคือเขาจะให้ท่ามาแล้วเราก็ต้องจำแล้วเราก็เต้น จำแล้วก็เต้นแล้วจำมันก็มารำเพื่อที่จะสอบอะไรอย่างนี้ เราก็จำได้เลยว่าเราเรียนมงแซะมงแซะแซะมงตึมตุมมงเฮ้จำได้เลยให้เป็นไก่ <laughs> จำได้เลยว่ามันจะมีฝั่งผู้หญิงกับผู้ชายและเราอะด้วยความที่สูง <laughs> ความที่สูงดูแบบมีความแมนมากแห้งๆผอมๆพวกแก๊งผอมๆอะจะได้เป็นฝ่ายชายจะเป็นตัวเอกแล้วเราก็ทำไมไม่เป็นผู้ชายอะอยากเป็นผู้หญิง <laughs> ก็ไม่ได้อะไรอันนี้ก็คือคุยกับตัวเองในสมองไม่ได้ไปว่าครูว่าครูทำไมหนูไม่ได้เป็นผู้หญิงอะไรอย่างงี้ก็ไม่เพราะว่าทุกคนเป็นกุลสตรีไทยหมดเลยแล้วเราก็แบบอะไรวะโอเคเอาเป็นผู้ชายก็ได้เป็นผู้ชายก็ดีไม่เป็นไรเพราะว่าผู้ชายเนี่ยมันจะแบบสามารถแหกแข้งแหกขาได้แบบมงแซะมงแซะให้เป็นไก่จำได้เลยให้เป็นไก่เพราะว่าเป็นตัวเอกก็เป็นไก่แล้วผู้หญิงก็เป็นตัวนางเป็นพระนางใช่ไหมเราก็เป็นไก่จำได้ว่าเป็นไก่แล้วเราก็จำท่าไปแล้วก็งงว่ะ <laughs> แต่จำได้เลยว่าสิ่งที่ดีที่สุดของการไปเรียนรำคือการกินน้ำแดงเพราะว่าเขาจะแบบ พักได้เลยนักเรียนพักได้เลยแล้วก็จะรีบวิ่งไปแล้วเราก็จะได้กินน้ำแดงน้ำแดงเฮบูบอยอ้าว เข้าได้แล้วค่ะ <laughs> คือจะเป็นน้ำแดงใส่น้ำเปล่าผสมผสมอร่อยอร่อยหวานหวานเด็กๆชอบกินแล้วเราอ่ะมาเรียนทีหลังเขาใช่ไหมคนอื่นเขาก็มีแก้ว อันนี้จำได้เลยคนอื่นเขาก็มีแก้วแบบเป็นของตัวเองที่แบบมีชื่อว่าแบบโอ้แก้วนี้ของน้องมิ้นน้องดอกไม้น้องส้มโอน้องแตงโมอะไรก็ว่าไป <laughs> แต่ว่าเราเป็นแบบเด็กใหม่เราก็ได้แก้วพลาสติกรู้สึกว่าเป็นคนไม่ดีมากเลยเพราะว่าใช้พลาสติก <laughs> แบบคนอื่นมีแก้วพกมาจากบ้านแล้วครูก็ย้ำตลอดนะว่าแบบอ่ะครั้งหน้าให้เอาแก้วตัวเองมาด้วยนะจะได้ไม่ต้องใช้พลาสติกบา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  แล้วเคยไปเรียนอยู่มา 2-3 อาทิตย์อ่ะก็ลืม <laughs> ก็ไม่ได้หยิบแก้วมาครูก็เตือนตลอดเลยแล้วเราก็ทำการแบบหลบๆซ่อนๆแอบๆ <laughs> แล้วกันให้ครูไม่เห็นว่าเราใช้แก้วพลาสติกอ่ะไปต่อที่คลาสรำ ก็ได้เป็นตัวพาแล้วก็ให้จำท่า แล้วก็มาสอบแล้วก็เรียนได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แต่เราก็ขี้เกียจแล้วเราก็ไม่ไปอีกเลยจบ เคยเป็นลีดเปล่าเคยค่ะเป็นเด็กกิจกรรมแบบตอนนั้นเคยเรียนมัธยมเรียนแค่ม.1 แล้วก็ออกมาเลย <laughs> คือเคยเป็น ลีดแต่ไม่เคยเป็นลีดแบบจริงจังมากส่วนมากที่แบบเป็นลีดจริงจังคือมันจะขึ้นมหาลัยเอ้ยขึ้นมหาลัยเหรอขึ้นมัธยมม.ต้นม.ปลายอะไรเงี้ยมันจะเริ่มแบบ แล้วจำได้ว่าตอนนั้นไปเรียนสตรีวันละครั้ง ก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นลีดแต่ว่าเขาไม่ให้ม.ต้นเป็นลีดใช่ไหมเขาจะให้แบบม.ปลายเป็นลีดแล้วแบบพี่เขาโตแล้วก็ให้พี่เขาเป็นลีดอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็น stand จำได้เลยว่าเราอะชื่นชอบพี่ผู้หญิงคนนึงมากเขาผมสั้นเขาน่ารักมาก <laughs> จะเล่าเรื่องความรักในวัยเรียนแบบมันก็ไม่ได้เชิงแบบอ้าวฉันอยากได้พี่คนนี้เป็นแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ปะด้วยความที่เรียนหญิงล้วนนะทุกคนมันก็ต้องหาคนที่แบบเอาจริงๆอยู่ทุกโรงเรียนคือหาคนหวีดทุกโรงเรียนอะยิ่งมาอยู่หญิงล้วนก็ไม่มีแต่ใครหวีดก็หวีดอะพี่ที่แบบสวยๆเท่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็มีพี่ผู้หญิงผมสั้นคือจำได้เลยว่าคือเด็กม.1 อะมันจะมีแบบปี1ปี2ปี3เลยใช่ปะม.1 อ่ะเด็กม.1 ที่แบบมีม.1 นับ1ม.1/7ม.1/2ม.1/3 ม.1/4คือชอบพี่ผู้หญิงคนนี้หมดเลยเอ้เราก็ชอบไปด้วย <laughs> ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงแบบชอบมากเขาเท่มากเขาแบบ <laughs> จะเล่าให้ฟัง เท่มากแล้วเราก็ชอบพี่ผู้หญิงคนนี้พี่ผู้หญิงคนนี้อยู่ม.5 ค่ะพี่เขาอาจจะดูอยู่ก็ได้ <laughs> คืออยู่ม.5 แล้วช่วงนั้นอ่ะมันจะมีกำไลหนึ่งฮิตมากที่เป็นกำไลที่ทำมาจากเชือกรองเท้าบาสค่ะเชือกรองเท้าบาสแล้วแบบมันแพงมากจำได้ราคาประมาณถ้าแบบไม่มีกล่องอะ มีแบบราคามีกล่องนะถ้าแบบไม่มีกล่องอ่ะ700แต่ถ้ามีกล่องอ่ะ1,100จำได้เลยแล้วเราก็ชอบอันนึงที่เป็นลายกาแล็กซี่ซึ่งมันใหญ่มากคือมือเราก็เล็กอ่ะมันจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ใช่ปะแต่ว่าเราเนี่ยซื้อไซส์ใหญ่เลยเพราะว่าเราชอบสีนั้นที่แบบช่วงนั้นฮิตๆแล้วอยู่ดีก็ซื้อเพราะว่าเห็นพี่เขาใส่ก็เลยแบบอยากใส่ด้วยก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้จะซื้อตามแต่ว่าอยากได้จริงๆก็เลยซื้อมาแล้วซื้ออันใหญ่มาเลยก็แบบใหญ่มากโอเคก็ใส่แล้ววันนั้นก็ไปซ้อมสแตน ตั้งการ <laughs> ตบฉากอะไรอย่างงี้คือพี่เขาก็ไม่ได้ใส่หรอกพี่เขาเคยใส่แต่ว่าเราก็ชอบเราก็ซื้อเราก็ใส่แล้วทีนี้พี่เขาก็เห็นแล้วพี่เขาก็ทักเว้ย <laughs> แล้วพี่เขาก็ทักพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยน้องใส่กำไลนี้เหรอพี่ก็มีเหมือนกัน <laughs> แล้วเราก็ ค่ะ เป็นเด็กเล่นมาก ก็เลยแบบก็ดีใจมากเพราะว่าพี่เขาทักเราแบบเป็นการคุยกันครั้งแรกก็คือทักกำไล แล้วก็แบบเฮ้ย พี่ทักกำไลหนูด้วยอะไรอย่างนี้หนูรู้สึกว่าหนูอะ หน้าตาดี <laughs> อย่างที่หนูบอกว่าตอนที่หนูตัดผมสั้นอะหนูมั่นใจว่าหนูหน้าตาดีมากเพราะว่าคนมาจีบเยอะมากแล้วไม่ใช่ผู้ชายด้วยนะผู้หญิงมาจีบเยอะมากมันไม่ได้เยอะมันไม่ได้จีบแต่ว่าแบบรุ่นพี่ม.2 ม.3 อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเฮ้ยน้องชื่อโมบายป่ะ <laughs> แล้วด้วยความที่เราตัดผมสั้นอะใครที่แบบอยู่ผู้หญิงเนี่ยใครที่แบบอยู่หญิงล้วนอะตัดผมสั้นก็จะแบบคิดว่าแบบเป็นทอมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยแบบมีคนแบบสนใจแล้วก็แบบมันชอบแบบอะไรอย่างงี้นั่นแหละมันลายใช่ป่ะเป็นคนลาย <laughs> แบบเฮ้ยพี่เขาทักเราแบบแกวันต่อมาก็ใส่มาทั้งวันเลย <laughs> คือโรงเรียนอ่ะเขาไม่ให้ใส่กำไลด้วยตอนอยู่ในแถวเขาไม่ให้ไว้หน้าม้าเราก็ไว้ดิเราก็ติดดิกิฟเกิบเราก็มีเราก็ติดไป แอบเอาลงมานิดนึงเพราะว่าหัวเหม่งอ่ะครูเข้าใจว่าหัวเหม่งเราไม่มีคิ้วก็เลยแบบเอาลงมานิดนึงโอเคไม่เป็นไรก็มัดผมด้วยมัดผมคือจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะเคยตัดผมสั้นแล้วรู้สึกว่าอุ้ยน่ารักจังเลยเพราะว่าบางคนอ่ะตัดผมสั้นแล้วไม่ต้องเอาหน้าม้าขึ้นด้วยก็เลยไปตัดผมสั้นมาแล้วก็แบบมีไว้หน้าม้านิดนึงอะไรอย่างงี้ก็น่ารักขึ้น <laughs> คนก็เลยแบบว่าชอบเรากลับไปที่หน้าเสาธงใหม่นะคะเขาไม่ให้ใส่กำไลก็คือพูดข้ามเรื่องไปเลยเขาไม่ใส่กำไลเราก็ไม่ใส่ ก็เข้าแถวก็ปกติ พักกลางวันเท่านั้นแหละครูก็จะไม่ค่อยเจอหน้าครูแล้วไงอู้สวัสดีจ้ะ <laughs> ก็ไม่ค่อยเจอหน้าครูแล้วเราก็เลยหยิบมาใส่ชุบแล้วก็ใส่แค่นั้นแหละมีเยอะเรื่องราวเยอะแยะมากๆมากมายที่อยู่ในโรงเรียนถ้าแบบได้เรียนมัธยมแบบเหมือนที่แบบทุกๆคนได้เรียนกันนี่ก็ น่าจะมีเรื่องที่สนุกกว่าประถม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ หมดแล้วครับคดีเด็ด7สีในการเป็นนักเลงในวันนี้ขอบคุณครับ <laughs> บ๊ายบาย